สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ วันนี้คุณครูจะมาอธิบายแบบฝึกเสริมทักษะหน้า 52 และหน้า 53 นะคะ เรามาดูกันในแบบฝึกเสริมทักษะจะมีข้อใหญ่ทั้งหมด 5 ข้อใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีในข้อใหญ่แต่ละข้อมันก็จะมีข้อย่อยคุณครูจะอธิบายยกตัวอย่างข้อย่อย ในแต่ละข้อใหญ่นั้นนะคะมาดูข้อที่ 1 เขียนจำนวนที่กำหนดเป็นตัวเลขไทยและตัวหนังสือคุณครูยกตัวอย่างข้อย่อยข้อที่ 3 นะคะเขาให้เขียนจำนวน 900 ใช่ไหม จำนวน 900 เราก็เขียนเลข 9 ตึ๊บ เลข 9 ไทย และตัวหนังสือเราก็ กอเอาเกา เกาไม่โท9 รออยอรอยรอยไม่โทร้อย900นะคะ เสร็จแล้วเห็นไหมง่ายๆเองอีก2ข้อนักเรียนก็ทำได้ง่ายเลยลูก ข้อที่2วงรอบจำนวนที่มีค่าของเลขโดดมากที่สุดจากข้อความและจำนวนที่กำหนดครูเอาข้อย่อยที่3เหมือนเดิม ค่าของเลขโดดในหลัก ค่าของเลขโดดในหลัก ร้อยนะคะ เราก็นับมา หน่วย10ร้อยหลักร้อยคือหลักเลขข้างหน้าใช่ไหมลูกค่าของเลขโดด มันมี300 400แล้วก็100ค่าของเลขโดดในหลักร้อยอะไรมากที่สุดมีเงิน100 300 400ใครมีเงินเยอะที่สุดคนที่มีเงิน400นั่นเองนะคะ ข้อ3ใหญ่เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายของจำนวนที่กำหนดคุณครูเอาข้อ4นะคะข้อย่อยข้อที่4เขียนในรูปกระจายก็คือเราก็ต้องเขียนค่าของเลขโดดในแต่ละหลักเอามาบวกกัน ข้อที่4ก็คือ800ในหลักร้อยนะคะมี800บวกหลัก10เป็น0เราใส่ไว้เพื่อป้องกันการหลงลืม แล้วก็7ง่ายๆเองนะคะที่คุณครูใส่0เพื่อจะได้ไม่ลืมเพื่อนักเรียนจะได้ไม่ลืมว่า มันจะมีหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนั่นเองนะคะ ข้อที่4อ่านคำถามแล้วเลือกคำตอบจากจำนวนที่กำหนดให้เขากำหนด ตัวเลขจำนวนต่างๆให้นักเรียนเยอะแยะมากมายเลยที่มีเจ้าหอยทากอยู่ใช่ไหมคะมันมีทั้งเลขหลักร้อยหลักสิบ นะคะมีหลายจำนวนเลย คุณครูจะยกตัวอย่างในข้อที่ 5 เหมือนเดิมข้อสุดท้ายในข้อย่อย ในข้อใหญ่ในแต่ละข้อครูจะยกตัวอย่างข้อย่อยข้อ 5 จำนวนทุกจำนวนที่อยู่ระหว่าง 600 ถึง 700มันจะต้องเป็นจำนวนอยู่ระหว่าง 600 ถึง 700 นะคะ เรามาดูในจำนวนที่เขากำหนดให้ด้านบน มีจำนวนใดบ้างที่อยู่ระหว่าง 600 ถึง 700 625 เป็นจำนวนที่อยู่ระหว่าง 600 ถึง 700 650 เป็นจำนวนที่อยู่ระหว่าง 600 ถึง 700 มีจำนวนไหนอีกลูก 682 มีจำนวนไหนอีกไหมคะ 770 ได้ไหม 770 ได้ไหม 770 มันเกิน 700 แล้วไม่ได้นะคะคุณครูหาจำนวนที่อยู่ระหว่าง 600 ถึง 700 ได้ 3 จำนวนก็เอามาเขียนนะคะ ในแบบฝึกหัดเขามี เส้นมาให้เรานิดเดียวเราไม่ต้องเขียนตัวใหญ่มากนะลูก 650 แล้วก็ 682 นั่นเองมาดูข้อ 5 เขาบอกว่านำจำนวนที่กำหนดให้มาเรียงลำดับใน เขาเรียกว่าอะไรครีบของไดโนเสาร์จากน้อยไปมากโดยเริ่มจากส่วนหัวของไดโนเสาร์ก็คือส่วนหัวเนี่ยมันจะ น้อย ไปยังส่วนหางก็คือมากนั่นเองนะคะ จำนวนแรกที่เขากำหนดมาให้เราคือ124จำนวนไหนที่เราเขียนแล้วให้เราขีดทิ้ง คุณครูจะ หามา1จำนวนต่อจาก124ก็คืออะไรเอ่ย169นั่นเองเราดูเปรียบเทียบในหลัก ร้อยก่อนนะลูก ถ้าหลักร้อยมันเท่ากันเราค่อยมาดูในหลักสิบ และหลักหน่วยนะคะ แล้วนักเรียนก็จะสามารถใส่ในครีบไดโนเสาร์ให้ครบได้ทุกตัวนะคะ ให้นักเรียนฝึกฝนและฝึกทำแบบฝึกหัดในข้อที่เหลือนะคะคุณครูขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็สู้ๆนะลูก